ที่แบบไม่ได้กินแล้ว
หิวไงเฟิร์นคนไม่เคยกินเนาะ
คือตามใจปากขั้นสุดไปเลย
อีกคนนึงก็อยากให้กินเยอะไม่กิน อีกคนนึงก็ห้ามไม่ให้กินบอกสองคนเนี้ยสวนทางมาก
เนี่ย น้องครีมใช่ไหมเป็นป๊อปปองกูลแล้วก็พี่เพิร์ทเนี่ยเป็นป๊อปปองศักดิ์
พี่เพิร์ทต้องเป็นนางสาวไทย
ใจร้ายกับน้อง
พี่เพิร์ทต้องเป็นนางสาวไทยเท่านั้น
แม่ค้า
กางเกงค่ะ U300 เอวยืดตัวนี้เน้นสาวอวบจ้ะ เน้นสาวอวบ ใครอยากขายกางเกงแบบสาวอวบนะคะ ลูกค้าลองดูตัวนี้ดู รุ่นนี้ขายดี
มาแล้วตัวแรก
ดึงให้ดู
ตัวนี้จะออกสาวอวบเยอะหน่อยนะคะเอ้ยพอแล้ว
ดึงให้ดู ดึงให้ดู
พอแล้วอ่ะ
กระชากอะไรขั้นสุดขนาดนั้น
ก็ยางมันดี ก็โชว์ยางก่อนไม่มียางเสียครับ
นี่
เอา
จะเน้นสาวอวบเยอะหน่อยนะคะ รวมผ้า
ขาจับ
เอา
ทำงาน อุ้ยตัวนี้ลินิน
แน่นอน
เนี่ยมีทรงบอลลูนด้วยทรงตรงด้วยนะคะ ลูกค้า
นี่ขาจังก็มา
ออกสาวอวบเยอะนะ
เนี่ยสวยลูกค้า
อุ้ยขาจำก็มา
นี่
มามีขาจงขาจับ
ขาจำก็มี มันคือคลาสไซส์อะแต่มันมีไซส์ใหญ่ให้เล่นด้วย ออกสาวอวบเยอะค่ะ ออกสาวอวบเยอะตัวนี้
เนี่ยตัวนี้ผมก็ใส่ได้นะเนี่ย
เนี่ยลูกค้าดู
เห็นปะ
มันเป็นทรงแบบอย่างเงี้ยทำงานซะเยอะ
ตรงเนี้ย
ผู้ชายใส่ก็ได้ สวยค่ะ ทรงเอวสูงนะคะ ลูกค้า
ผ้าเขาใหม่ผ้าเขาสะอาดครับคุณลูกค้าขา
เอาไปค่ะ
ใครที่เคยเอาไปแล้วรู้นะว่าสวยนะ
ผ้าใหม่มาก
คนที่เคยไปแล้วนะ ผ้าดีลูกค้า
เนี่ย
นี่ตัวนี้ผมก็ใส่ได้นะคุณลูกค้าขอเลยได้เปล่า
ดิกกี้เขาเป็นดิกกี้หลายตัว
นะลูกค้านะ
มันมีดิกกี้อยู่แล้ว
ตัวนี้ผมขอเลยได้เปล่า
ลูกค้าดิกกี้อีกแล้ว
ดิกกี้นะตัวนี้กระเป๋าข้างด้วยนะ
นี่กระเป๋าข้างทรงข้าง
ตัวนี้ก็ใส่ได้อีกตัวนี้ก็ขอได้นะเนี่ย นี่ยางเดินให้ดูด้วย
ดิกกี้ทำไมหลายตัวจังวะยาย
ได้มีอยู่มีบ้านมีวิธีอยู่ เนี่ยสวยลูกค้า
เล็กมีใหญ่มีสวยมากอันนี้ผ้า
เอวแบบทรงสูงๆใส่ทับในกับเสื้อยืดลูกค้า
อะไรอะ ผ้าโพลีหรอ
โอ้โหอันนี้
ผ้าแบบนี้ก็มี
เก๋
ผ้าแบบนี้ก็มีคอตตอนลินินก็มีนะคะ
เนี่ยใส่แล้วก็สวยเลย
เนี่ยใส่แล้วก็สวยอะไหนดูคะ
เนี่ย
ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดเป็นทรงเอวสูงนะคะลูกค้า
ใส่แล้วก็สวยเลยนะคุณลูกค้านะ แต่ขอโทษทีเท้าผมสกปรกไปหน่อย
ประมาณนี้
อุ้ย
สีหวานๆก็มีให้จัด เนี่ยน้องหวานหวานอย่างนี้ก็มีจ้ะ สวยมาก เสียงอะไรปุ๊บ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  ผ้าแบบ อย่างนี้ก็มีผ้าลื่นๆเรียกผ้าอะไรยายไม่รู้
ใช่ผ้าซิ้วอ่ะ เนี่ย
ผ้าแบบลื่นๆ
มี H&M ด้วยนะลูกค้าเนี่ย
โชว์ด้วย 21
ผ้าดีมากเลยดู
มีกี่ตัวประมาณ 140 150ตัวประมาณคร่าวๆประมาณนี้ค่ะตัวรีวิวเดี๋ยวพี่ได้ไปทุกตัวเลยนะคะส่งฟรี
ถ้ารีดหน่อยนะลูกค้านะ ไม่รีดหน่อยรู้
ลูกค้าจะเอากระสอบใหม่ก็ได้หรือจะเอาตัวรีวิวก็ได้จ้ะ
สอบใหม่ยังมีนะลูกค้ากระสอบรีวิวเห็นทุกตัวนะ กระสอบรีวิวไม่ต้องไปลุ้นเองลูกค้า
กระสอบรีวิวก็ได้กระสอบใหม่ก็ได้
เห็นทุกตัว ใช่ รีวิวส่งฟรีต่างหากประหยัดไปอีก200นะ
คืองานอย่างเงี้ยลูกค้าคือใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายเ
นี่ลูกค้าดู
โอ้โห
นี่ยเดี๋ยวจะกินเจแล้วลูกค้ากางเกงขาวลูกค้าจะหากันนะเนี่ย วางซิขาวจั๊ว
สีขาว
นี่ลูกค้าดู
คือวัดที่งานขาวเลยถ้างานสะอาดวัดที่งานขาวได้เลย
H&M นะ
ลูกค้าดูได้เลยนะโชว์ทุกตัวเลย
เนี่ยลูกค้า
งานสวยนะคะ ขาวจั๊วเห็นไหม
เนี่ยตรงนี้เหมือนพี่เปิ้ลใส่พี่เปิ้ล
ไหน
ใส่ซับใน
ใช่ใช่ใช่วันนี้หนูใส่ทรงนี้
ใส่ซับในกับเสื้อยืดลูกค้าสวย โชว์เอวนะ
ไม่มีเอวให้โชว์ตอนนี้
มีแต่พุงแล้วตอนนี้
มีดอกพุง อุ้ยดูสีแสบตา
มีแบบโอ้โหแสบหูแสบตาไปเลย
ไม่มีเอวให้ชอบมีแต่ไขมันที่ย้อย
มีแต่พุงมีแต่พุง
แรงกับลายแผนที่นิดหน่อยรับรีวิวได้เลยค่ะพี่อาร์มพี่อาร์มในร้านเราปะเนี่ย รับ
พี่อาร์ม
นี่
พี่อาร์มขึ้นก่อนพี่บุษรากรเอาไหม
ผ้าหรูมาก
เดี๋ยวส่งฟรีให้ก็ได้อะใครโอนวันนี้ส่งฟรีให้มา
นี่
กระสอบใหม่ก็ส่งฟรีนะลูกค้านะ
สวยจ้ะ ผ้าสวย
พี่อาร์มได้แล้วนะคะพี่อาร์มได้ก่อนเนาะ พี่อาร์มขึ้นก่อน
โอ้ผ้าเนี่ยสวยมาก
กระสอบใหม่มีนะคะลูกค้าโอนวันนี้เดี๋ยวส่งฟรีให้เพราะว่าหนูกำลังจะส่งเนี่ย วันนี้นี่ห่อส่งเดี๋ยวเตรียมไปแล้วนะรอบแรกเขาไปแล้วนะคะรอบสองยังรอไปอยู่ มานะ มาค่ะ ใครโอนวันนี้เดี๋ยวหนูส่งฟรีให้แจ้งยอดในแชทได้เลยนะจ๊ะ
โหเหลือก็เหลือจริงๆ
สวย มาก
สวยอยากใส่เนี่ยใส่ซับในอ่ะสวย
คล้ายๆทรงหนูใส่นะพี่นะมองไม่เห็นอีก
ใช่
หนูใส่ไม่ได้หรอกครับ
แต่
หนูใส่ได้หนูจะเอาตัวนี้ค่ะหนูชอบ
หนูใส่ไม่ได้ค่ะลูก
เนี่ยลูกค้าสวยมากเลย
เพราะว่าของเขามันสวยเกินมันไม่เหมาะกับหนูจริงๆ
แต่หนูชอบค่ะ แต่หนูชอบอะหนูอยากใส่ เสียใจเอาได้หรอ
เล่นกันหน้าลายแล้วไอ้ดิ
หนูชอบ
ไม่ใส่
ดูสิ
เออเฮ้ยอย่าเหยียบสาย
สวยมาก
นี่ไม่จริง
พี่มันสวยนะ
ไม่มาก
เอาเนาะทักแชทเลยนะคะพี่ตัวนี้สวยจริงๆ
เอา
มีไม่เยอะหรอก40 ลูกได้
ไม่เยอะหรอกนะมีไม่เยอะนะมีไม่เยอะนะ
อ้าว มาจากไหนไม่รู้ไนกี้มามีอยู่ตัวหนึ่ง
หลงมานะ
แถมมา
เนี่ยเกงเนี่ยสวยเนี่ย
แถมไนกี้มาตัวหนึ่ง
เอวมันนะ
เอาวางก่อน
ลูกค้าสวยอ่ะ มีเป่าข้างด้วย ยายทับอีกแล้วยายรีบ
ใหญ่รีบไปไหนก็ไม่รู้นะคุณลูกค้าใหญ่แกรีบจัด
ยายรีบ
ยายไปบ้านแล้วยายขี้เกียจ เบื่อด้วย
<laughs> เฮ้ย
ยายรีบอีกแล้ว
นี่คุณลูกค้าดูนี่ก่อน
ลูกรีวิวส่งฟรีลูกใหม่ส่งฟรีให้ถ้าลูกค้าโอนวันนี้นะวันนี้วันที่เท่าไหร่
โอ้โห นี่ ให้ดูตัวนี้
24หรอ
โคตรคุ้มน่ะ
แอร์ไม่เย็นไม่ร้อนไม่เย็นแบบ
อุ้ยอันนี้ใส่ยังไงอะเซ็กซี่น่าดู อย่างผ้าแบบนี้ผ้าแบบนี้ก็มีนะคะลูกค้าใส่คล้ายๆแบบทำงานได้
โอ้อันนี้
อ้าว
เก๋มาก
ขอได้ไหมเนี่ย CK
สวยแขนสวยมาก
ลูกค้ามันหลงมาในกระสอบนะคุณอาม CK
แขนสวยมาก
หลงมาในกระสอบ
เอามาอีกหนึ่ง
หลงมาในกระสอบนะ
ฮะ สวยจัด
เอามาเลยค่ะ
เปิด
ได้เด็ดจำสูตร CK ไป
เออให้ไปเถอะลีไป
เฮ้ยลูกค้า
เขาทำงานอยู่ไปเร็วๆขับรถดีๆ
สวยมากหวานมากพี่เอ๋ย
เนี่ยแบบนี้สวยใส่แล้ว
สวยหวานมาก
โอ้ยดูดิ นี่
น่ารักเนาะ เอาวางค่ะ
ตัวสุดท้าย
มาเลยมาเลยใครโอนวันนี้ส่งฟรีให้นะคะ
หาจานโอเนวี่
รอบภาคเหนืออาจจะไปก่อนละเหนือเหลือภาคกลางภาคกลาง
U300